ย่วงๆเลยจ้า อร่อยอยู่แล้วจ้า เพื่อน ได้แล้วจ้าส้มตำกุ้งสด รส ส้มตำกุ้งสด มากินด้วยกันเด้อจ้าเด้อ มีน้ำเก๊กฮวยด้วยเด้อ ทำวันไหนทุกคนก็บอกว่าอร่อยจ้าเหมือนเดิม เป็นกฎกติกาต้องบอกว่าอร่อย ถ้าไม่อร่อยไม่ให้กินนะ บอกไปเลยจ้า เพื่อน ได้แล้วจ้าส้มตำกุ้งสด รสเด็ด มาเด้อมาเด้อ ขนมจีน มาจ้าอร่อยอร่อยกุ้ง ปลาร้าต่อนนะจ๊ะ น้ำตาลผงนัว ส้มตำกุ้งสด มากินด้วยกันเด้อจ้าเด้อ มีน้ำเก๊กฮวยด้วยเด้อ กุ้ง ปลาร้าต่อนนะจ๊ะ น้ำตาลผงนัว สวัสดีจ้า ตำส้มตำจ้าเพื่อนๆ กำลังปรุงนี่ ส้มตำกุ้งสดจ้าเพื่อนๆ ยั่วๆก่อนแล้วก็ชิม ยั่วๆเลยจ้า อร่อยอยู่แล้วจ้า นี่ ส้มตำกุ้งสดจ้าเพื่อนๆ ยั่วๆก่อนแล้วก็ชิมนี่ ส้มตำกุ้งสดจ้าเพื่อนๆ ยั่วๆก่อนแล้วก็ชิมทำวันไหนทุกคนก็บอกว่าอร่อยจ้าเหมือนเดิม เป็นกฎกติกาต้องบอกว่าอร่อย ถ้าไม่อร่อยไม่ให้กินนะ แซ่บๆจ้าเพื่อนๆ มากินด้วยกันค่ะ พร้อมเสิร์ฟ ฝากคลิปด้วยนะคะ สวัสดีจ้าทำวันไหนทุกคนก็บอกว่าอร่อยจ้าเหมือนเดิม เป็นกฎกติกาต้องบอกว่าอร่อย ถ้าไม่อร่อยไม่ให้กินนะ ส้มตำกุ้งสด มากินด้วยกันเด้อจ้าเด้อ มีน้ำเก๊กฮวยด้วยเด้อ แซ่บๆจ้าเพื่อนๆ มากินด้วยกันค่ะ พร้อมเสิร์ฟ ฝากคลิปด้วยนะคะ สวัสดีจ้า แซ่บๆจ้าเพื่อนๆ มากินด้วยกันค่ะ พร้อมเสิร์ฟ ฝากคลิปด้วยนะคะ สวัสดีจ้าทำวันไหนทุกคนก็บอกว่าอร่อยจ้าเหมือนเดิม เป็นกฎกติกาต้องบอกว่าอร่อย ถ้าไม่อร่อยไม่ให้กินนะ บอกไปเลยจ้า ทำวันไหนทุกคนก็บอกว่าอร่อยจ้าเหมือนเดิม เป็นกฎกติกาต้องบอกว่าอร่อย ถ้าไม่อร่อยไม่ให้กินนะ บอกไปเลยจ้า ย่องๆเลยจ้า อร่อยอยู่แล้วจ้า มากินด้วยกันนะคะ วันนี้ตำกุ้งสด มากินด้วยกันเด้อจ้าเด้อ มีน้ำเก๊กฮวยด้วยเด้อ มาเด้อมาเด้อ ขนมจีน มาจ้า อร่อยอร่อย แซ่บแซ่บจ้าเพื่อนๆ มากินด้วยกันค่ะ พร้อมเสิร์ฟ ฝากคลิปด้วยนะคะ สวัสดีจ้า ไม่เบื่อจ้า ส้มตำ มีขนมจีนด้วยนะคะเพื่อนๆ มากินด้วยกันนะคะ วันนี้เด็ด ไม่เบื่อจ้า ส้มตำ มีขนมจีนด้วยนะคะเพื่อนๆดูก่อนนะ นี่เลยจ้ะกุ้งสด กุ้งสดนี้เรา แช่น้ำเกลือ ล้างสะอาดสะอาดแล้วเราก็ แช่โซดาจ้ะแล้วก็เอาไปนึ่ง ปลาร้าต่อนนะจ๊ะ น้ำตาลผงนัว มากินด้วยกันนะคะ วันนี้นี่เลยจ้ะกุ้งสด กุ้งสดนี้เรา แช่น้ำเกลือ ล้างสะอาดสะอาดแล้วเราก็ แช่โซดาจ้ะแล้วก็เอาไปมาเด้อมาเด้อ ขนมจีน มาจ้า อร่อยอร่อยเด็ด ออกไปเลยจ้า ย่องๆเลยจ้า อร่อยอยู่แล้วจ้า นี่ ส้มตำกุ้งสดจ้าเพื่อนๆ ยั่วๆก่อนแล้วก็ชิมครับเข้าช่องฟิต กุ้งมันก็จะเด้งเด้งกรอบกรอบ ยั่ว ย่วงๆเลยจ้า อร่อยอยู่แล้วจ้า รสเด็ด ปลาร้าต่อนนะจ๊ะ น้ำตาลผงนัว เพื่อน ได้แล้วจ้าส้มตำกุ้งสด รสมาเด้อมาเด้อ ขนมจีน มาจ้า อร่อยอร่อยนี่เลยจ้ะกุ้งสด กุ้งสดนี้เรา แช่น้ำเกลือ ล้างสะอาดสะอาดแล้วเราก็ แช่โซดาจ้ะแล้วก็เอาไป นี่เลยจ้ะกุ้งสด กุ้งสดนี้เรา แช่น้ำเกลือ ล้างสะอาดสะอาดแล้วเราก็ แช่โซดาจ้ะแล้วก็เอาเป็น ตำกุ้งสด มากินด้วยกันเด้อจ้ะเด้อ มีน้ำเก๊กฮวยด้วยเด้อ ดูก่อนนะ ครับเข้าช่องฟิต กุ้งมันก็จะเด้งเด้งกรอบกรอบ นี่ว่าเด็ด มาเด้อมาเด้อ ขนมจีน มาจ้า อร่อยอร่อยดูก่อนนะ ทำวันไหนทุกคนก็บอกว่าอร่อยจ้าเหมือนเดิม เป็นกฎกติกาต้องบอกว่าอร่อย ถ้าไม่อร่อยไม่ให้กินนะ เพื่อน ได้แล้วจ้าส้มตำกุ้งสด รส